สวัสดีครับช่างใหญ่วันนี้ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมช่างใหญ่เพชรมหาชนวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย แต่วางแผนไว้แล้วในใจ หยอดน้ำมันก่อน สัก2 หยดนะเปิดเครื่อง ให้ ใบมีดมันทำงานหน่อย เตรียมมีดเตรียมกรรไกรไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถามลูกค้าก่อน ลูกค้าจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนครับเนี่ย
จะไปเชียงใหม่
จะไปเชียงใหม่
ค่ะ
นั่งเครื่องบินหรือว่าจะนั่งเจ็ตส่วนตัวไป
เครื่องบิน
เครื่องบินนะจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้ววันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
ตรงอะไรก็ได้ที่สาวขึ้นอ่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ขออนุญาตถามอายุหน่อย
66
ยังเด็กอยู่เลยไม่ถึงร้อยเลย
<laughs>
<laughs> วันละ ตอนนี้ท้ายทอยต่ำนะ
อืมอืม
ครับหมายถึงว่าผมมันย้อนแต่ว่ามันต่ำนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่างใหญ่ก็จะออกแบบเป็นรองทรงกลางผสมทรงเสยดีกว่า
อืม อือฮึ อือฮึ
จะผสมทวิกกี้ก็ได้นะมันแล้วแต่เราจะคุยกับลูกค้านะ
อืม
ถ้าท้ายทอยสูงนะครับห้ามไถนะ เมื่อกี้ลูกค้ามาจากสามเสียนเนาะ ลูกค้าไถถึงนี่เลย
อืม
แต่ตัดที่อื่นมาช่างใหญ่ก็บอกว่ามันไม่น่าดูอย่าไปตัดเลยอย่างนั้นนะ แต่เขาน่าจะมีความชอบส่วนตัว ช่างใหญ่ก็ไม่ขัดข้องนะ
ตอนนี้ไม่มีเวลาไม่ได้ซอยมา2 เดือนแล้วยาวมาก
อ๋อครับ
เพราะผมพี่ยาวไว
ครับด้านข้างนี้จะให้ปิดหูสักเซนนึงแล้วกันนะ น่าจะได้ไม่บานนั่นเองนะ ประมาณนี้
อืม
เดือนเมษามันร้อนมาก40 องศานะครับช่างใหญ่ก็จะชวนลูกค้าตัดสั้นๆเลยโดยเฉพาะด้านหลัง
ค่ะ
ยุให้ตัดนะ ยุส่งเลย ศีรษะลูกค้าแบนเราจะทำไงให้ เราจะตัดซอยยังไงให้ความทุยไปถึงเชียงใหม่ได้
เออ
เนี่ยมันเป็นโจทย์หินเลย
อืม
ไม่ยากนะ ก็แค่อะไร แบ่งผมนะครับ
อือฮึ
เป็นรูป V shape หรือว่าตัว V นะมุมฉากลงนะ แบ่งสูงระดับไหนนะครับ ห่างจากใบหูขึ้นไปประมาณ2หน้าหวีหรือประมาณ2นิ้วนะครับ ช่างใหญ่แบ่งผมให้ดู จะได้ทำตามได้นะ ส่วนสร้อยคอทองคำเนี่ยมันสวิงทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ย ไม่รู้ไปจบอยู่ที่กี่หมื่นนะ มีเงินก็ซื้อไว้ แล้วก็ซ่อนลงไว้ข้างล่างก่อนครับทองคำนะ มันแพง
อืม
สวมรองฟันนะครับเบอร์4นะ บล็อก เบอร์4นะครับสวมลงไปเลย หายไปเลย หายไปเลย จะได้เอาไปสู้กับ ทรงนี้จะได้ไปสู้กับฝุ่นละอองที่อยู่เชียงใหม่
อืม
ละอองมันเกิดความร้อนนะ
อืม
เราก็ต้องใช้อะไรความเย็นเข้าปลอบประโลม เข้าไปสู้กับมัน ไถแล้วก็เลี้ยวขึ้น ไถไปเลย แค่กลางใบหูนะให้มันเป็นรูปตัววีหน่อย ตั้งฐานทุยก่อนให้มันได้ก่อน ไถถึงไหนแค่กลางใบหูซ้ายนะครับ กลางใบหูซ้าย ทีนี้นะครับถอดรองฟันเบอร์4ออกนะ แล้วก็คว่ำปัตเตอร์เลียนลงครับคว่ำหวีลง เก็บท้ายทอยนะโดยที่เฉพาะขนอ่อน ขนอ่อน ใช้หวีครับตักแล้วก็บิดง้างหวีกลับเล็กน้อย พอ ไถขนอ่อนออกนิดเดียวนะ เห็นไหมที่ผมมันขึ้นไม่เท่ากันนะเราก็จะ อะไรตัดให้มันใกล้เคียงกับผมที่มันอยู่เป็นบริเวณ center หางเต่าตรงนี้ แล้วก็สไลด์ผมนะครับซอยให้มันอะไร ให้มันมีเนื้อผมใกล้เคียงกันนะ เทคนิคนี้เอาไปตัดได้ทั้งผม barber และซาลอนนะ เห็นไหมผมตรงไหนที่มันขึ้นไม่เท่ากันนะตรงเนี้ย ตรงกลางมันไม่มีมันบางมากเลยเหลืออยู่แค่ 10% นึง ผมก็จะใช้อะไรฟันปลานะสับ deep cutting deep cutting บริเวณผมด้านซ้ายเนี่ย ให้มันบางเท่ากับตรงกลางนะเนี่ย ลดต่อผมออก deep point เฉพาะจุดนะ ไปถึง2ชั้นเองนะครับจุดที่อะไร จุดที่1กับ2พอนะ เห็นไหมเนี่ย1กับ2พอ นะ ไอ้แม็กมันบางแล้วเนี่ยเห็นด้านขวาหนานะ ตรงนี้ค่อยๆนะใจเย็น ไม่ต้องรีบนะห้ามนะ ถ้าเรารีบสับแรงไปเนี่ยมันจะปริมาณเนื้อผมที่หลุดออกมามันจะเยอะเลย สับทีนึงหายเท่าไหร่ 25% นะสับสองครั้งหายไป50นะขึ้นอยู่ที่กรรไกรนะว่ากรรไกรฟันปลามันมี ซี่หนาหรือซี่บาง นะ ตัวนี้ก็อะไร over scissor comb cut หรือว่า scissor over comb นะ ไล่ให้ปลายผมมันบางผิวให้มันเคลื่อนขึ้นไปจาก45องศาเนี่ย ขึ้นไป90องศานะตรงเนี้ย นับแต่เท่าไหร่10องศาเนี่ยไล่ๆขึ้นไปนะ ให้มันผิวให้มันกลืนกันพอ สวยแล้วก็หยุดนะ ใช้สายตาเล็งตลอดนะเพ่งมอง จิตเราต้องอยู่ในขอบทรง แต่จิตใจอย่าไปอยู่กับผู้หญิงผู้ชายไปอยู่กับผัวกับลูกไม่ได้ ต้องปล่อยมันหากินเองก่อน พลอยนะ สายตาช่างใหญ่อยู่ที่ปลายเส้นผมแล้วก็ปลายกรรไกร จิตใจช่างใหญ่อยู่ไหนจิตของช่างใหญ่อยู่ที่ทรงผมนะ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยทรงผมอย่างเดียว นะเห็นไหม สวยแล้ว ลูกค้าก็เริ่มโล่งคอแล้วทีนี้
อืม
นี่เราก็จะอะไร เอาคลิปออกนะ มันยาวเกินไป มันหวานเกินมันเลี่ยน
อืม
กลัวเบาหวานขึ้นมาอีก นะชั้นที่3นะ แบ่งผม ช่างใหญ่จะแบ่งผมตัด3ชั้นนะชั้นที่1ยกผมขึ้น90องศาด้านข้าง ตัด point cutting ชั้นที่2ชั้นที่2 90องศา ชั้นที่3แบ่งลงมาเลย ช่างใหญ่ก็ยกเท่าไหร่90องศาเหมือนกัน หรืออะไรกีบส้มนั่นเอง ทำไมศีรษะนี้ยก90องศาเนี่ย เขาเพราะว่าช่างใหญ่ต้องการให้มันทุยสูงไปเลยไง ทุยสูงแต่เป้าหมายคือทุยกลางอะไม่งงนะ90องศายกตัดซิกแซก เพราะลูกค้าหัวแบนเนี่ย ศีรษะแบนเราจะไปยกแค่45ไม่ได้ ยก90เลย ชั้นที่2ผมก็ยก90องศาเห็นไหม ชั้นที่ มาถึงความทุยไหมเนี่ย นู่นถึงสนามบินนานาชาติเชียงใหม่แล้วเห็นไหม เอาให้มันขาดลอยไปเลย ตัดผมทั้งที แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ จำให้ได้ว่าผม3ชั้นนะแบ่งเท่าไหร่ ยก90องศาเลย ชั้นที่1 90องศาตัด ซิกแซก ชั้นที่2 90องศาโน้มมาด้านข้างนะ ชั้นที่3ลากลงมาเลย90องศาเลย รีบผมก็น้อย มา นี่ก็ตัดเลยแบ่งเค้กเหมือนเดิม ต่อเนื่องจากฝั่งด้านขวา ยกขึ้นไปเลยนะ ทีละแถว ถ้าเราทำนานเราตัด แนวเดียวก็พอแล้วเช็ค รวดเร็วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่นี่ช่างใหญ่สอน ก็ต้องละเอียดด้วยทั้งเทคนิค advance ต้องครบ จะได้เข้าใจไง คุณจะอยู่ระดับไหนก็สามารถดูได้เรียนรู้ได้ ไม่ยาก เห็นไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย คอย คอย นะ ทีนี้เรามาอะไร เอาหวีดันดู หลังมือดันดูหวีลงมาเนี่ยเห็นไหมมีความทุยไหม เอ๊ะ ยกผมขึ้น45องศาตัดซิกแซก ตัวนี้ก็ตัด ตกลงลูกค้าไปแล้วผมจะตัดเท่านี้จอน ตัวนี้เลยกรีดด้วย half tweezer นิดเดียว พอสวยแล้ว ชั้นที่สองก็ยก ยก90องศาเลย ตัดเชฟ ลงไปข้างหน้านิดนึงความยาวเท่าไหร่3 นิ้ว เราก็ต้องรู้ในใจ ยกขึ้นมาตัด นะ ข้างหน้าก็ตัดพอดีเลยพอดีคิ้วบนอ่ะตัดเลย ตรงๆมาเลยผมบาง ตรงๆมาเลยนะ ค่อยๆ คีบแม่นๆทีเดียวก็เหลือเลยแล้วไปคีบหลายๆรอบ รีบตัดรีบจบ เนี่ยตัดผมทีเป็นชั่วโมงตัดอะไรเป็นชั่วโมง มันจะทำมาหากินทันไหม มาดูด้านซ้ายนะครับ กรอบทรง หวีลงมาเลย เห็นไกลลายในไกลลายอยู่นี่ ตัด มาตัดทิ้งโชะ หวีมาโชะ แล้วก็อะไรกรีดออกนิดหน่อย stroke cut นิดหน่อย back scissor ซ้ำไปอีกนะ ยกขึ้นตัดซิกแซก ทันที่3ลากมา90องศา หวีลากมาด้านข้าง โน้มมาตัด นะ ทีนี้ก็หวีเสยมาหลังบ้านนะตรวจสอบ ท่องในใจไปเสมอว่าความยาวข้างบนต้องมีเท่าไหร่3 นิ้วครึ่งถึง4 นิ้วนะ ช่อ center เนี่ย หรือว่าช่อนำกลางนะครับวัดเลยเนี่ย4 นิ้วตัดเลย ยกขึ้นมาแล้วตัด มีไม่มีก็เล็มนิดนึงก็ยังดีจะได้ไม่เสียฟอร์มไง พวกเธอพยายามรักษาฟอร์มด้วยนะ คือจะจั่วลมอ่ะ 4 นิ้วโค้ง ตัดแม่นๆอย่าไปหวีบ่อยปวดหัว มันจะได้จบไวๆ ไม่ใช่ฝรั่งหวีอยู่นั่นน่ะ10 กว่ารอบกว่าจะตัดได้ นะ โน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัดใช่ไหม โน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัดนะ หวีให้ไวคีบให้ไวตัดให้ไวระวังนิ้วตัวเอง นะ ทนายความช่างตัดผมหมอ ต้องทำงานด้วยมือตัวเองนะให้ คนอื่นทำแทนไม่ได้ นะ ตัดนิ้วตัวเองอ่ะ เลือดสาดก็ต้องหากรรไกร หาปัตเตอร์ ล้างทำความสะอาด ราดทิงเจอแล้วก็พัน อะไรพันปัตเตอร์ตัดต่อนะ ขนอ่อนที่อยู่ใต้จอนะตัด นะครับช่วยให้ลูกค้า ใบหน้าเกลี้ยงเกลาสะอาดนะ เพื่อทำให้ลูกค้าหลับลึกกินอิ่มนอนหลับ จะได้ไม่ต้องนอนร้องไห้ทุกคืนเนี่ย เมื่อวานเนี่ยลูกค้าชื่อคุณอะไรจำไม่ได้นะมาจากบางนา ไปตัดผมไม่ถูกใจเลย มาแก้กับช่างใหญ่นอนร้องไห้ทุกวันเลยเขาบอก ก็ให้ระมัดระวังด้วยก็คือ บอลซ้ายขวาเท่ากันไหม2บนเมหู3จุดทุยนะ ด้านหลังครับลูกค้า
ค่ะ
เห็นความทุยไหม อันนี้คือสระผมเสร็จอยู่บ้านนะ จะได้ความทุยแบบอัตโนมัตินะครับ3 เดือนนะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องเซ็ต อยากจะเซ็ตอยากจะสวยก็เข้าร้านแค่นั้นเอง แต่ช่างใหญ่จะใส่นะครับเป็น hair treatment นะ แบบชนิดแบบไม่ต้องล้างออกนะไม่ต้องใส่เยอะ สัก1 เม็ด ถั่วเขียว จะถั่วแดงก็ได้แต่ช่างใหญ่ชอบถั่วดำนะ ครับช่างตู่พระคพรรันโคต เขาชอบอะไรซื้อไอติมไอศครีมถั่วดำมาให้ช่างใหญ่กินนะช่างใหญ่ก็ชอบ นะ ใส่ไปที่ปลายผมนะบำรุงนะครับเนื่องจากลูกค้าอะไร ทั้งทำสีทั้งดัดผมมามันก็จะแห้งเสียนะ
อืม
แล้วก็ใส่บำรุงหน่อยนะครับนะแล้วก็ไดยกโคน นะ วันนี้เอาไปเปียไม่หรือเสยขึ้นมาหลังบ้านเลยครับลูกค้า
นะ
ชอบแบบไหน
เอา
หรือเอาไว้บังแดดหน่อย
หน่อยเออเอามาอย่างนี้หน่อยก็แล้วกัน
โอเค
เปลี่ยนใหม่
มาเป๊ะๆเป๊ะไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ
อืม
เอาผมจะใส่โฟมด้วยนะให้มันอยู่แน่นๆสักถึงตี 2พอไหม
ฮะนึกว่าอยู่3 วัน
มันเยอะไป
อ๋อ
3 วันเยอะมัน ช่างใหญ่เคยม้วนผมให้ลูกค้านะ ลูกค้าบอกว่าอยู่ได้7 วันนะผมว่ามันน่าจะเน่าแล้ว <laughs> มันเยอะไปครับ2-3 วันก็ควรจะสาดทิ้งได้แล้ว ใส่โฟมนะครับสัก1 ลูกกอล์ฟนะ ผสมไปเลยครับ ใส่บริเวณไหนบริเวณที่เราจะให้มันอยู่ก็คือบริเวณ โคนผมเนี่ย ตรงเนี้ย มาดูวิธีการไดผมนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็แก้ได ยกโคนนะครับไดมันเข้าทรงนั่นเอง นะ ไดยกโคนตั้งแต่ชั้นที่3ชั้นที่4ที่5นะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไดแล้วก็สะบัดปลายผมมาด้านหลังนะครับ ให้มันเข้ามาด้านหลังมาหา center ฝั่งด้านซ้ายกับด้านขวานะครับพยายามได โยกเข้าหา center นะ มันจะได้เข้าทรงง่ายนั่นเอง นะครับก็ไดพยายามไดยกโคนนะครับแล้วก็ ไดสะบัดปลายผมนะครับไปด้านหลังนะ ไดย้ำโคนนะครับไดยกโคนแล้วก็ปลายสะบัด ไปด้านหลังนะ ความร้อนความเร็วนะครับเปิดแค่ 50% นะไม่ต้องเปิดแรงนะ เพราะผมมันได้ทรงแล้วมันดูทรงแล้วนะครับแค่ บังคับอะไรลมใด บังคับลมร้อนนะครับให้ไปด้านหลัง ทีนี้ตรวจสอบซ้ายขวานะจรเท่ากันหรือเปล่านะ ครับก็เจอแต่คิ้วลูกค้าที่เด่นนะครับเด่นไปถึงเชียงใหม่เลย <laughs> นะครับได้ยกโคนขึ้นนะ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงตรวจแล้วตรวจอีกจร ผมมองว่าด้านขวายาวกว่าด้านซ้าย2 มิลนะ พยายามตัดพอยออก นะตรงนี้รู้สึกหนานิดนึงก็อะไร half scissor หรือว่า slide freehand เลยนะ ตัวนี้ พอยนิดนึง เริ่มตรวจนะ ช่อไหนที่มีความบางครับก็ใช้วิธีการยีดูช่วยได้ด้วยนะ แต่ช่างใหญ่มองว่ายังมีผมให้ได้ใดได้ยกอยู่ ก็ถือว่าไม่ต้องยีนะครับผมศีรษะนี้นะ ศีรษะนะครับนี้ทำสีมานะทำดัดมาปลายผมนะครับ เขามีความสวย ของสีผมอยู่แล้ว เพราะว่ามีสีอะไรมีสีบอลมีสีเทาปนมั่วซั่วอยู่เนี่ย มันก็เลยออกมาเป็นบอลครับบอลเทาๆนะ บอลหม่นนั่นเอง ก็เรื่องตัดซอยก็มันก็ช่วยได้ 50% นะแต่สีผมเขาเด่น นะก็ ทำให้หน้าลูกค้าไบรท์สว่าง นะครับพอลูกค้าไปเขียนคิ้วมันก็จะเข้ากันแต่ไม่แนะนำให้เขียนคิ้วเข้มนะ มันจะตัดกับสีผมเกินไปนะ ให้มันแบบสีคิ้วแบบ น้ำตาลเทาๆหน่อย จะสวย ผมใส่แบ็คจัดทรงนะ โกยผมมาหลังบ้านเลยเนี่ยโกยมานะ ดึงมานะครับถ้าลูกค้าอยากจะย้อยเอาไว้กันแดดหน่อยก็ดึงลงมานะครับถ้าลูกค้าอยากให้ตั้งนะ เขาก็จะ เฉยๆนะเขาจะไม่พูดนะ
อืม
ก็แสดงว่า ไอ้ที่เราทำมาคือเขาชอบนะ ถ้าไม่ชอบเราก็จะสั่งเอาลงเองนะ
อืม
มันมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาช่วยด้วยนะ ไม่ใช่จะมีแต่อะไร วิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์อย่างเดียวนะ ข้างหน้าพอดีนะครับ
ค่ะ
ตอบสั้นๆครับค่ะนะครับลูกค้า
อืม
ไม่พูดเยอะ ปกติลูกค้าเป็นคนดุไหมครับเนี่ย
อ่า
ดุไหมอยู่บ้านดุไหม
ดุไหม
อย่าให้ผิดแล้วกันใช่ไหม
อือฮึ
จัดทรง ข้างหน้าผมจะให้ยย้อยโค้งๆมานิดนึง ลูกค้าหลับตาไว้นะผมจะฉีดสเปรย์จะล็อกสเปรย์ไว้ให้นะครับหลับตาฉีด ตรงไหนที่มันมีโพรงนะครับมีช่องเนี่ยเราก็ดึงโยกผม มาเลย มาพางนะครับ มา หลับตาไว้ ทรงนี้นะครับสนนราคาค่าบริการ 1,000 บาทนะ ช่างใหญ่ไม่ได้ตัดฟรีนะไม่ได้ผมสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย แต่จะตัดผมกับช่างใหญ่ชอบฝีมือช่างใหญ่ก็ จองคิวมาได้นะครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น คิวละ1 ชั่วโมงเนี่ยช่วงข้อต่อตรงเนี้ย เอามือยียี ยัมมี่ยัมมี่ให้มันกลืนกันนะ ระหว่างขอบของอะไรขอบทรง เนี่ยให้มันกลืนกัน เนี่ย นะครับ เห็นไหม หลับตาไว้หลับตาไว้ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทม หาไม่ยากนะ ช่างใหญ่ก็เล็งดูว่าซ้ายขวานะข้างไหนที่ต้องปรับเข้ามาในข้างเนี้ย มันบานเกินไปแล้วก็ดันดันเข้าไปนะตบตบเข้าไปเนี่ย เอาหลังมือดันหรือเอามือตบตบเข้าไปอย่างนี้นะ เช็ค balance ซ้ายขวาให้มันอะไร ให้มันเท่ากันนะอย่าให้มันบวมเกินไป นะ 0819856234 และ 062-548-3999 นะลองคิวเข้ามา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นด้านดังครับคุณลูกค้า
โอเค
มา มีความคุยไหม ก็หาร้านไดผมนะแถวบ้านน่ะ หาช่างหน้าแก่ๆเก่าๆหน่อยใบประกาศเยอะๆหน่อยนะ มันถึงจะไดได้นะทรงเนี้ยนะครับถ้าไปเจอช่างใหม่อายุ20ลงมาเนี่ยทำไม่ได้นะต้องมีประสบการณ์ต้องเรียนมาพอสมควรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าคุณอะไรนะครับ
คุณเอกค่ะ
ค
เอก
ุณเอก
ตกใจอีก
อะไรนะ
ตกใจอีกชื่อเอก
มันชื่อผู้ชายนะชื่อเอก ก็ขอบคุณคุณเอกนะครับเชียงใหม่ใช่ไหมหรือว่าที่ไหนมาจากที่ไหนนะ
ค่ะ เชียงใหญ่
คุณเอกเชียงใหม่ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจะไปเชียงใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอ
ค่ะ
ลาไปก่อนคลิปนี้หวังว่าได้ประโยชน์หวังว่ามี เทคนิคอะไรก็ใส่ลงไปเต็มที่หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเหลือแล้ว เหลือแต่พุงตัวเนี้ย นะวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะกับการเล่นสงกรานต์ นะขับรถก็อย่าลืม ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะ รถเยอะ บ๊ายบายครับสวัสดีบ๊ายบาย